สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มปลาหมึกย่างกันครับ ฉ่ำๆเลยครับ ชิมนะ ก็เดี๋ยวเราก็มาเตรียมปลาหมึกก่อนเลยครับ อย่างวันนี้มันจะมีเป็นหมึกกระดองครับ ผมเลือกไซส์ตัวที่ไม่ใหญ่มากครับนี่ประมาณนี้ ซื้อมาจากตลาดเสร็จแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหมึกเขาจะมีทั้งความเค็มแล้วก็กลิ่นคาวครับ ให้เราเนี่ยสังเกตดูตรงที่เขาดึงออกมาครับ ถ้าเกิดมันยังไม่สะอาดดีแล้วก็ดึงออกให้สะอาดเลยครับ แล้วก็ดูที่ตาครับ ถ้าเกิดเขาเจาะตามาให้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วก็ใช้ได้ครับ แต่ก็บางตัวเขาลืมเจาะเงี้ยแล้วก็เจาะตาให้เรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วก็ตรงหัวครับ ก็จะมีเป็นปากหมึกเนี่ยครับดำๆนี่ เราจะใช้วิธีการผ่าออกนี้ก็ได้ครับ ผ่าลงไปแล้วก็ ควักเอาปากหมึกออกมาได้เลยครับ อย่างตัวนี้เขาลืมเจาะตามาให้เราก็ เจาะเอาตาออกให้เรียบร้อยครับ แล้ววันนี้ครับผมก็จะมีเป็นหมึกโวยวายหรือว่าหมึกสายด้วยนะครับ อันนี้ให้เรามาล้างเต็มกันเลยครับสำหรับตัวหมึกเนี่ยเราจะใช้วิธีการ ตัดในส่วนของตัวนี้ออกไปเลยก็ได้นะครับ ตัดอย่างนี้เลยก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการเอาตัวไว้ด้วยก็ให้เราผ่าครับ อันนี้แล้วแต่ความต้องการนะครับ เพราะว่าตรงตัวเขามีเนื้อไม่ได้เยอะอยู่แล้วครับ ตรงนี้ ส่วนมากแค่จะเป็นเครื่องในก็ให้เราผ่าออกมาครับ แล้วก็ตัดเอาเครื่องในแล้วก็ถุงหมึกออกครับจะอยู่ข้างในตัวนี้เลยครับ ก็ให้เราตัดตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็ ใช้มือดึงออกได้เลยครับ อันนี้ไม่เอาครับทำความสะอาดให้ดีครับ แล้วก็ตามหมึกครับตรงนี้ก็เจาะออกด้วยนะครับ เท่านี้แหละครับ เราจะได้หมึกโวยวายที่พร้อมนำไปย่างนะครับ ตรงนี้จะเนื้อไม่ได้หนาอยู่แล้วครับ ว่าถ้าเกิด ใครเอาเร็วหรือว่าไม่ได้ทานตรงตัวอยู่แล้วก็ตัดอย่างนี้เลยครับ จะได้เป็นหนวดหมึกโวยวายเรียบร้อยครับ พร้อมนำไปย่างเหมือนกัน นี่เลยครับ เราก็ได้หมึกที่เราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ให้เรานำมาล้างอีกรอบครับ ล้างน้ำเปล่าสัก 1-2 น้ำก่อนครับ เสร็จแล้วให้เราเติมเกลือลงไปครับ ปริมาณของเกลือนี่ก็กะตามปริมาณของหมึกได้เลยนะครับ อย่างเนี้ยหมึกผมประมาณ2โลใส่ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะครับ เกลือนี่ก็จะมาช่วยทำให้หมึกเราไม่คาวแล้วก็ลดความเค็มของปลาหมึกลงด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ น้ำส้มสายชูครับ ใส่ลงไปเลย น้ำส้มสายชูก็จะมาช่วยดับกลิ่นคาวให้กับปลาหมึกเราครับ เทคนิคเลยนะครับ เติมน้ำลงไปเลย เติมน้ำลงไปกะให้แค่พอท่วมหมึกได้ครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ขยำให้เข้ากันเลยครับ เนี่ยพอขยำจนเกลือละลายดีก็ใช้ได้ครับให้เราปล่อยแช่หมึกไว้ในน้ำเกลือกับน้ำส้มสายชูนะครับทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคครับช่วยลดความคาวแล้วก็ความเค็มของปลาหมึกลงครับ แช่ทิ้งไว้ได้เลย เสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของน้ำจิ้มปลาหมึกกันเลยครับก็ รากผักชีครับอันนี้ผมใช้ทั้งต้นแล้วก็รากเลยนะครับส่วนของรากที่เราหั่นเอาไว้ปั่นน้ำจิ้มครับแล้วก็ต้นกับใบนี้เราก็ หั่นเป็นท่อนๆไว้เลยครับเอาไว้สำหรับโรยในน้ำจิ้มนะครับไว้ทานคู่กับปลาหมึกย่างนี่อร่อยที่สุดแหละ พักรอไว้ก่อนครับแล้วก็กระเทียมครับส่วนนี้ผมจะซอยเป็นแว่นบางๆไว้ครับเอาไว้สำหรับโรยในน้ำจิ้มนะครับเพิ่มความน่ารับประทาน เสร็จแล้วก็น้ำจิ้มปลาหมึกครับก็จะมีเป็นกระเทียมครับพริกแดงจินดา พริกขี้หนูสวน รากผักชีกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดอง น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายเกลือ น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นน้ำมะนาวคั้นสดครับของไร่มะนาวมีชัยครับทีนี้เขาจะส่งมาให้ทดลองใช้ครับผมลองชิมแล้วอร่อยมากครับเป็นน้ำมะนาวคั้นสดๆเลยครับเขาส่งมาแบบเป็นฟรีเลยนะครับเวลาที่เรานำมาทำเมนูต่างๆที่ต้องคั้นมะนาวเยอะๆครับอย่างนี้ก็สะดวกมากครับว่าเราไม่ต้องเสียเวลามาคั้นเองนะได้รสชาติน้ำมะนาวแท้ๆเลยครับถ้าเกิดใครสนใจผมจะปักตะกร้าไว้ให้เลยนะครับมุมล่างซ้ายมือเลยนะครับตอนนี้แตะเข้าไปดูได้เลยเขามีหลายขนาดนะครับจะมีเป็นขวดใหญ่ที่ผมใช้วันนี้ครับอันนี้ก็ขนาดครึ่งลิตรครับหรือจะเป็นไซส์เล็กก็ได้ครับนี่200 ml หรือถ้าเกิดสะดวกใช้ในครัวเรือนครับเขามีแบบเป็นแพ็คแยกด้วยนะครับเป็นถุงซีลเล็กๆเนี่ยครับถุงละ10 มิลลิลิตรครับก็สะดวกใช้แต่ละ1เมนูครับเรียกว่าเลือกใช้ได้ตามความชอบเลยครับเสร็จแล้ววันนี้ผมจะทำเยอะหน่อยครับก็ใช้วิธีการปั่นเอาเลยครับ ก็ใส่ทุกอย่างลงไปในโถปั่นได้เลยครับ กระเทียม พริกแดงจินดาพริกขี้หนูสวนอันนี้จะมาช่วยเพิ่มความหอมให้กับน้ำจิ้มของเราครับปริมาณพริกนี้ปรับเพิ่มรสได้ตามความชอบนะครับรากผักชี กระเทียมดองอันนี้ผมจะแกะเอาเฉพาะเนื้อนะครับ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บวันนี้ผมใช้เป็นน้ำตาลทรายมาช่วยนะครับเวลาที่เกิดใครต้องการทำขายครับจะได้ช่วยลดต้นทุนได้นะครับไม่เปลืองเกินไป เกลือ น้ำกระเทียมดองครับน้ำกระเทียมดองก็จะมาช่วยเพิ่มปริมาณน้ำจิ้มของเราครับไม่ให้เข้มข้นจนเกินไปนะครับแล้วก็เพิ่มรสชาติความนัวด้วยครับ ก็น้ำปลาครับอันนี้เราตวงใส่ลงไปได้เลยนะครับส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวผมจะลงมาให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะสูตรนี้จะทำกินในบ้านก็อร่อยครับยิ่งช่วงนี้ใกล้ปาร์ตี้ปีใหม่ครับเหมาะสุดๆเลยช่วยประหยัดแล้วก็สะดวกมากเลยครับหรือว่าถ้าเกิดใครต้องการทำขายนี่ก็สูตรนี้นำไปเพิ่มปริมาณได้เลยนะครับทำขายได้แน่นอนครับ แล้วก็น้ำมะนาวครับ เวลาถ้าเกิดเราทำน้ำจิ้มหรือว่าทำขายครับเราต้องใช้น้ำมะนาวปริมาณมากๆครับก็ซื้อแบบสำเร็จรูปนี้สะดวกที่สุดเลยครับเพราะว่าเขาเป็นน้ำมะนาวคั้นสดด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่แบบผสมไม่ได้ผสมกรดผสมรสชาติน้ำมะนาวนะครับเป็นมะนาวคั้นเพียวๆเลยผมชิมเรียบร้อยแล้วเนี่ยสะดวกมากๆครับเราไม่ต้องเสียเวลามานั่งคั้นน้ำมะนาวเลยครับเราแค่ตวงใส่ลงไปได้เลยแล้วก็เป็นแบบแช่ฟรีซมาครับเราสามารถเก็บได้นานด้วยนะใส่ช่องฟรีซไว้ได้เลยครับ ตวงใส่ไปเสร็จก็ปั่นได้เลยครับปั่นให้ละเอียดดีเลยนะ หอมมากครับ น้ำจิ้มปลาหมึกเรา สีสันก็สวยงามมากเดี๋ยวลองชิมรสชาติดูหน่อยครับ ดูสิ น้ำจิ้มแบบเข้มข้นมากหอมสุดๆชิมดูนะ แซ่บจี๊ดถูกใจสุดๆเลยครับอร่อยมาก อันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับเสร็จเรียบร้อยน้ำจิ้มปลาหมึกของเราก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำจิ้มปลาหมึกย่างของเราครับดูสิ น้ำจิ้มแบบสีสันสวยงามมากครับกลิ่นก็หอมดีมากเลย แล้วเวลาเสิร์ฟครับก็ กระเทียมที่เราหั่นซอยไว้ครับโรยเพิ่มลงไปเลยแล้วก็ผักชีครับ เท่านี้แหละครับน้ำจิ้มปลาหมึกย่างเราครับ น่ารับประทานสุดๆเลยครับ ตอนนี้ผมก็แช่หมึกมาได้ประมาณ15นาทีแล้วครับอันนี้ก็ใช้ได้แล้วให้เราขยำน้ำอีกรอบครับ เสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าครับหลายๆน้ำเลยนะจนกระทั่งน้ำใสเลยนะครับ เนี่ยครับพอเราขยำซาวน้ำมาได้หลายๆน้ำครับสังเกตดูนะน้ำใสอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้เราปล่อยแช่ปลาหมึกไว้ในน้ำนี้ก็ได้ครับเติมน้ำแข็งลงไปนะหมึกจะได้สดอยู่หรือว่าใครจะขึ้นเติมน้ำเลยก็ได้เช่นกันครับผมแช่พักรอไว้ก่อนอันนี้ก็จะช่วยทำให้หมึกลดความเค็มได้ดีเลยครับวิธีนี้แล้วก็ไม่คาวด้วยครับเสร็จแล้วก็มาเตรียมซอสที่เราจะทาปลาหมึกกันเลยครับผมจะใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานครับอันนี้ใครจะใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานอย่างเดียวแบบผมก็ได้ครับหรือว่าใครอยากให้ออกติดสีเหลืองหน่อยๆก็ใช้เป็นขมิ้นผงเพิ่มก็ได้ครับหรือจะเป็นขมิ้นสดมาโขลกตำลงไปก็ได้นะครับก็ น้ำเปล่าครับ กะแค่พอชุบหมึกได้ก็พอครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานครับ ปริมาณนี้ปรับเพิ่มลดได้ตามความชอบนะครับใครอยากได้สีเข้มมากแค่น้อยแค่ไหนครับลองผสมดูก่อนได้เลย เอาไว้สำหรับชุบปลาหมึกเลยครับ ก็จะช่วยให้ปลาหมึกย่างเราดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับ ลืมขยับให้ดูครับก็ใส่ลงไปผสมกับน้ำได้เลยครับแล้วก็คนให้ละลายดีเลยนะครับ สีจางๆแล้วก็เติมได้อีกครับ สังเกตดูได้เลยครับให้สีออกเข้มนิดนึงครับเวลาชุบกับปลาหมึกมันจะได้ติดได้ดีนะ ผสมได้เลยครับ เนี่ยครับ ผสมได้สีเข้มขนาดนี้ผมพอใจแล้วครับอันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับน้ำซอสที่เราจะไว้ชุบปลาหมึกครับ อันนี้พักรอไว้ก่อนนะ แล้วก็หมึกที่เราล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่เลยจะได้หมึกที่พร้อมนำไปย่างนะครับ วันนี้ผมจะเสียบด้วย เหล็กเสียบที่เป็นสเตนเลสนะครับทำรับประทานเองในบ้านก็อย่างนี้เลยครับสะดวกดีซื้อติดบ้านเอาไว้ได้เลยครับเวลาเสียบครับเราก็เสียบทะลุหมึกเข้าไปได้เลยครับเนี่ยเสียบตัวเข้าไปแล้วก็ไขว้กลับขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ตรงหัวเราก็เสียบ ทะลุขึ้นมาเลยครับ จะได้หมึกเสียบไม้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ใครย่างไข่จะใช้เป็นไม้ไผ่ก็ได้เช่นกันนะครับ ตามความสะดวกเลย ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นเหล็กเสียบแบบนี้ครับ อันนี้เป็นสแตนเลสแท้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะตะกร้าไว้ให้มุมซ้ายล่างเหมือนเดิมครับ เข้าไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะ ช่วยช็อปผ่านลิงก์ของผมก็จะเป็นการสนับสนุนช่องของผมไปด้วยในตัวนะครับ ผมเอาไม้ละ2ตัวครับกำลังดี เตาไม่ได้ใหญ่มาก แค่นี้ครับ ง่ายๆเลยครับ ผักรอไว้ก่อนเลย ส่วนหมึกโวยวายครับ หรือว่าหมึกสายนะ ผมก็จะเสียบคล้ายๆกันเลยครับ เสียบด้านหลังเข้ามา แล้วก็ให้ตัวเขาพับย่นเข้ามาไงครับ ก็เสียบทะลุหัวขึ้นมาเหมือนกัน เหมาะมากครับ สูตรนี้น้ำจิ้มเด็ดสุดๆครับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มอย่างอื่นก็ได้นะครับอาหารทะเลหรือว่า ทานกับปลาหมึกนี่ก็เข้ากันที่สุดแล้วครับ จะทำขายจะทำปาร์ตี้ปีใหม่นี่เหมาะมากครับ ช่วงนี้ แนะนำเลย นี่เลยครับ เสียบเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ จะได้ไปย่างทีเดียว นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เป็นหมึกที่เราเสียบไม้พร้อมนำไปย่างนะครับ แล้วก็มีซอสสำหรับจุ่มหมึกเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปลงมือย่างกันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาปลาหมึกมาย่างกันเลยนะครับนำปลาหมึกมาจุ่มกับซอสที่เราผสมไว้เลยให้ทั่วๆเลยครับ แล้วก็นำไปย่างไฟแรงๆได้เลยนะ ย่างไปเรื่อยๆให้ปลาหมึกสุกดีเลยนะครับ ระดับความสุกนี่ตามความชอบเลยนะ ใครชอบแห้งๆหรือว่าชอบฉ่ำๆครับ ปิ้งไปเรื่อยๆได้เลย เหมาะสุดๆครับ จะเป็นเมนูปาร์ตี้หรือว่าทำขายนี่เด็ดมาก ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมึกย่างพร้อมน้ำจิ้มแซ่บๆเลยครับ สิ หมึกก็ น่าทานมากครับ น้ำจิ้มแล้วก็สีสันสวยงามครับ โรยผักชีกระเทียมลงไปดูน่ารับประทานครับสิ แซ่บๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองหั่นชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลยครับ หมึกย่าง หอมๆเลยครับ นี่เลยครับ หมึกช่ำๆน่าทานสุดๆเลยครับ หมึกโวยวายกันบ้างครับ นี่เลยครับ หมึกย่างหอมๆครับ เสิร์ฟทานคู่กับน้ำจิ้มหมึกย่างเราแซ่บๆเลยครับ สิ น้ำจิ้มแบบน่าทานมากครับ โรยกระเทียมเพิ่มครับ ผักชีหน่อย แค่นี้ก็ น่ารับประทานสุดๆแล้วครับสิ หมึกย่างหอมๆฉ่ำๆเลยครับ ทานกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับ นี่นะครับ หมึกย่างหอมๆครับ จิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆเลยครับ จิ้มดูนะ ปลาหมึกเราหอมหวานกรอบดีมากครับ แล้วก็ไม่เค็มด้วยนะ ไม่คาวด้วย แถมจิ้มกับน้ำจิ้มที่เราทำมานี้ รสชาติกลมกล่อมแล้วก็แซ่บลงตัวสุดเลยครับ ครบ3รสเลย ทั้งเปรี้ยวเค็มเผ็ดแถมหอมมะนาวด้วยครับ บอกเลยครับสูตรนี้ขายดีแน่นอนครับ อร่อยมาก หมึกไวๆบ้างครับ ฉ่ำๆเลยครับ ชิมนะ สุดยอดเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ